สวัสดีนะครับผมนะฮะวันนี้นะครับจากทางร้านเสกบินนะครับผม วันนี้นะครับมีโอกาส เวลาว่างๆนะครับมารีวิวนะครับเป็นโดรน นะครับ โดรนที่มาพร้อมกล้อง FPV แล้วก็ระบบส่งสัญญาณภาพแบบ 5.8 กิก นะครับซึ่งจะมีจอที่รีโมทมาพร้อมนะครับ จอตัวนี้จะสามารถปรับ ตามระดับสายตาของเราได้นะครับ ส่วนตัวกล้องตัวนี้นะครับมาที่ความละเอียด 720p นะครับกล้องสามารถปรับขึ้นลงได้ด้วยรีโมทนะครับมี servo อยู่ที่กล้อง นะครับถ่ายภาพและวิดีโอความละเอียดสูงนะครับขอการันตีเลยนะครับว่าตัวนี้นะครับกล้องชัดมาก นะฮะ ส่วนแบตเตอรี่ ตัวนี้จะเป็น 1,300 มิลลิแอมป์นะครับระยะเวลาบินก็จะได้ประมาณสัก10 นาทีหน่อยๆนะครับ ในส่วน ระบบฟังก์ชันต่างๆนะครับ เดี๋ยวประกอบใส่แบตแล้วเดี๋ยวจะทดสอบให้ดูว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ นะครับส่วนเรื่องของฟังก์ชันเด่นๆนะครับ ก็จะเป็นปรับขึ้นลงนะครับปรับตัวกล้องนะครับปรับขึ้นลงนะฮะจะอยู่ตรงนี้ นะครับ แล้วก็โหมด Return Home นะครับ ตัวนี้จะมี Return Home นะครับสังเกตจะมีปุ่ม Home อยู่ที่รีโมทนะครับ แล้วก็ปุ่ม Take Off นะครับ Take Off คือกดบินขึ้นแบบอัตโนมัตินะครับแล้วก็ปุ่ม Landing คือปุ่มลงจอดอัตโนมัติ นะครับ ส่วนการถ่ายวิดีโอจะอยู่ที่2ปุ่มนี้เห็นไหมนะฮะภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอ การถ่ายวิดีโอนะครับ ตัวนี้จะไม่ได้บันทึกภาพอยู่ที่รีโมทนะครับ ภาพจะไปบันทึกอยู่ที่กล้องโดยเราใส่ memory card เข้าไปตรงนี้นะครับ memory card เนี่ย จะมีแถมไปให้นะครับอยู่ในกล่องนะฮะ แล้วก็ ตัว ปรับไอ้นี่ โหมด High กับโหมด Low นะครับจะอยู่ที่ปุ่มนี้ นะครับสมมุติถ้าเราเล่นแบบลมไม่มีลมลมนิ่งๆก็ใช้แค่โหมด Low ก็พอนะครับถ้าลมแรงๆก็กด High นะครับก็คือการลักษณะการ control ของมันมันจะไวขึ้นตอบสนองมือไว นะครับ ตัวนี้จะมีระบบล็อกความสูงอัตโนมัตินะครับ กล้อง real time นะครับตัวนี้จะสามารถบินได้สักประมาณ น่าจะ 150 ถึง 200 เมตรนะครับ ระยะรับส่งภาพ FPV ก็เช่นกันตัวนี้จะเป็นเสา รับส่งภาพ นะครับเสารับภาพนะครับความถี่สูงนะครับตัวนี้จะเป็น 5.8 กิก นะครับ ในส่วนของเรื่องการบินเนี่ย ก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่ามันจะดีแค่ไหนเพราะว่ายังไม่ได้บินนะครับก็เดี๋ยวบินให้ดูแล้วก็ ดูกันตามเนื้อผ้ากันเลยนะครับว่ามัน จะสมบูรณ์แบบขนาดไหนนะครับ นะครับดูนะฮะว่ากล้องอ่ะมันจะปรับขึ้นได้ขึ้นลงได้ นะครับ ดูนะครับเนี่ยนะครับสามารถปรับขึ้นลงได้นะครับเนี่ย กล้องนะครับตัวนี้ ขอบอกได้เลยว่าชัดเวอร์ นะครับ ในปุ่มขึ้นบินอัตโนมัตินะครับเดี๋ยวดูนะครับผมจะกดปุ่มนี้นะฮะ เห็นไหม ไปแล้ว ขอบอกได้เลยว่าภาพชัดนะครับ การบินนะครับตัวนี้ก็ถือว่านิ่งดีนะครับ นิ่งนิ่งนิ่งมาก ระบบล็อกความสูงอัตโนมัตินะครับอันนี้ผมบังคับมือเดียวนะฮะ บังคับที่มือเดียว เห็นไหม กล้องชัดนะครับภาพลื่นไหลแล้วก็ไม่มีกระตุกเลย นะครับเนี่ยสังเกตดูดีๆ เห็นไหมภาพชัดมาก ในเรื่องของปุ่ม Return Home นะครับ การใช้เนี่ยถ้าเรากดเนี่ยก็คือมันจะบินถอยหลังกลับมาแต่มันไม่ได้ลงจอดเองนะครับ เมื่อเรามันบินถอยหลังกลับมาเนี่ยในระยะที่มันอยู่ใกล้เราเนี่ยนะครับเราก็กดปุ่ม landing นะครับปุ่มลงจอดนะครับถ้ากดปุ่มลงจอดแล้วเนี่ยเราอย่าปล่อยมืออย่าปล่อยสติ๊กข้างนี้ เราต้อง control มันไว้นะครับ control เลี้ยงมันไว้มันจะลดระดับลงเรื่อยๆนะครับแต่เราต้อง control มันไว้ให้มันอยู่ที่เดิม นะครับกดปุ่ม Home นะครับเนี่ยถอยกลับมาแล้ว จากนั้นนะครับ กดปุ่ม landing เดี๋ยว ครับ ดูนะครับ มือเดียว กดปุ่ม landing ลงแล้ว นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ราคา 4,700 บาทนะครับ ถ้าใครสงสัยหรืออยากโทรมาสอบถามอะไรเนี่ย รบกวนนะครับ ให้โทรมานะครับ สำหรับพวกเด็กเกรียนหรือว่าเด็กๆที่ไม่รู้ภาษาอะไรแล้วมาคอมเมนต์ใต้โพสต์ว่าแบบนั้น แบบนี้กากนู่นกากนี่นะครับรบกวนให้น้องนะครับผลิตเล่นเองนะครับ แต่สำหรับผู้ใหญ่นะครับ คนที่มีความรู้มีวุฒิภาวะนะครับก็โทรสอบถามนะครับติดต่อสั่งซื้อได้นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ